สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้จะมาอธิบายว่า ระบบการขายแบบ Hard Sell ทำไมถึงยัง work นะครับ ผมอยากให้คุณตั้งข้อสังเกตกับการขายในชีวิตประจำวัน มีการขายรูปแบบใดบ้างครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญ หรือถ้าเป็นคุณไปทำแทนเนี่ย คุณคงทำไม่ได้แน่ ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมยกตัวอย่างธุรกิจ สัก 2-3 อย่างแล้วกัน อันแรกนะครับที่ต้อง hard sell แบบสุดๆเลยครับ ก็คือธุรกิจรับบริจาคเงิน เคยเจอไหมครับตามห้างให้กับหน่วยงานองค์กรระดับโลกอะไรก็ว่าไป บริจาคเงินให้น้องหมาน้องแมวแบบเนี้ยนะ คุณก็จะเจอนักขาย ผมใช้คำว่านักขายนะ เพราะว่าเขาก็จะต้องคอยมาแนะนำเราใช่ไหมคอยมาแบบ พุ่งเข้าชาร์จเราเลยซ้ำต้องบอกว่า พุ่งเข้าหาเลย แล้วก็หว่านล้อมโน้มน้าวด้วยการขายอะไรต่างๆนานานะ ทีนี้อย่างบริจาคเงินเนี่ย ผมก็เคยนะครับ แบบมันน่าช่วยเหลือเราก็พอมี เงินใช่ไหม เราบอกว่าอยากจะบริจาคแค่20ได้เปล่า100 บาทอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบ การกุศลเนี่ย ก็ตามกำลังใช่ปะล่ะ กลายเป็นเขาบอกว่าพี่ครับขั้นต่ำเนี่ย 2,000 ไอ้เหี้ย คือก็อึ้งเลยไอ้เหี้ยบริจาคตังค์นี้มึงต้องขั้นต่ำกู 2,000 วะ แล้วก็จะให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ย ซวยเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะออกมาได้อะตอนสมัยก่อนนะไม่กล้าปฏิเสธคนด้วยนะ เป็นคนแบบ หน้าบางอะแบบโหอึดอัดมากนะ จนถึงขั้นหัวร้อนเลยแบบเอ้ยผมไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งหนีเลย คือเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่ากลัวไปเลยครับ เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายเนาะแต่ทีเนี้ยขนาดผมเองเป็นเซลล์นะ ตอนนั้นก็เป็นอาชีพเซลล์นะ ทำไมถึงกลัวทำไมถึงรู้สึกว่าไม่โอเคมากเลยนะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็ผ่านมา 7-8 ปีนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เห็นปะ มันต้องมีเหตุผลบางอย่างสิที่ทำให้การขายอ่ะ โดยเฉพาะรูปแบบ hard sell อย่างเงี้ย มันยังอยู่ได้ใช่ไหม นะครับ อยากให้ตั้งข้อสังเกตอันที่1นะ อันที่2คืองานขายเกี่ยวกับ ความงามแล้วกัน อันนี้มันชัดเจน เมื่อก่อนผมไม่เคยสนใจอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะครับ เซลล์ความงามไม่เคยเข้ามาหาผมเลย ผู้ชายอะเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ละ ด้วยหน้าตาละมั้งนะครับ หน้าตาอาจจะถึงแบบวัยที่เขามองว่าแก่แล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายคนหนึ่งเลยแหละนะ ก็โดนการเข้าชาร์จของเซลล์ครับ ยอมรับว่า เจอ feeling ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะ ในหลายๆห้างแล้วกันนะแต่ต้องยอมรับอีกมุมนะคือผมเนี่ยมีบางที่ ที่เขาก็มาคุยแหละ hard sell อะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็นั่งฟังนะไปที่บูธอะ แบบโอเคมันก็จะมีวิธีการเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ที่เห็นเลยก็คือจะแบบมานวดหน้าฟรีมาทำหน้าฟรีใช่ปะ ได้ voucher แบบเนี้ย มันก็ รับไว้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ไปสักที เพราะว่าจริงๆก็มีคลินิกอยู่แล้วแหละ <laughs> นะแต่ก็คือ คิดว่า ถ้าเข้าไปอะครับก็โดนขายอยู่แล้วล่ะเนาะตอนนั้นที่โดนชวนเนี่ยเราก็เป็นเซลล์ละนะเราก็เป็นเซลล์ที่รู้อะไรเยอะขึ้นมากนะครับ แล้วก็ ตอน โดนเชิญชวนเนี่ย ระหว่างนั้นก็ถูกตามนะครับซึ่งดีนะในฐานะเซลล์ผมบอกว่าเขา ติดตามงานเราอะค่อนข้างดีมาก มีความสม่ำเสมอหรือเขามีอีเวนต์อะไรเขาพยายามจะชวนเราอ่ะ ก็ตามได้ตั้งหลายเดือนนะครับแต่ผมก็ไม่ซื้อเองนั่นแหละ ก็เลยไม่ตามผมแล้วนะผมคงแบบ ผมก็พูดไปตรงๆนะครับว่าผมแบบมีที่ประจำอยู่แล้วนะครับอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็นรูปแบบการขาย2ธุรกิจนะครับบริจาคเงินหรือว่าพวก คลินิกเสริมความงามนะที่มันจะต้องแบบ hard sell ใช้เซลล์ในการแบบ พุ่งเข้าชาร์จลูกค้าแล้วก็หว่านล้อมโน้มน้าวนะครับโดยที่ไม่รู้จักมาก่อนนะ จะเห็นว่ามันเป็นงานขายที่ สำหรับผมนะครับผมให้ความยากเนี่ย เยอะนะเพราะว่าเจอคนที่ไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยก็ว่ายากละ กว่าจะโน้มน้าวอะไรเพื่อให้แบบจ่ายเงินมาให้อ่ะ ก็ยากกว่าใช่ปะล่ะ นะแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างครับที่ธุรกิจนี้มันยัง never die เหมือน call center เลยเห็นปะคือมันก็ยังไม่เจ๊งอะนะครับ อย่างแรกเลยครับมาเข้าเรื่องเลยนะครับอย่างแรกเลยคือธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นเรื่อง ความเทพหรือว่าความ อะไรก็ตามอะครับในการปิดการขายหรอก นะหรือว่าสินค้าอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกทั้งสองธุรกิจอะ หรือมีธุรกิจอื่นก็คอมเมนต์ได้นะครับว่ามีอะไรอีกที่แนวๆนี้นะ คือสินค้า มันก็มีตัวเลือกตั้งเยอะเนาะอย่างคลินิกก็คือมีตั้งเป็น10ที่อะบางห้างคือแบบเปิดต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 ิดกันเลยอะมันก็วนๆกันอยู่อย่างเดิมใช่ไหมหรือว่าบริจาคเงินอะคือ มันก็ไม่ได้อะไรสักอย่างอะเอาตรงๆนะมันก็ได้บุญมั้ง แล้วทำไมอะมันยังแบบ work อยู่นะครับต้องบอกว่ารูปแบบธุรกิจเนี้ยถ้าคุณเข้าใจมันเนี่ยเขาเน้นที่ตัวเลขจำไว้นะครับ ตัวเลขแสดงว่ามันต้องมีค่าสถิติสิสมมติว่า100คนแล้วกัน100คนเนี่ย มีซื้อสัก ตัวเลขหยาบๆนะครับ ผมตีว่าสัก 3% นะ จะมี3คน เห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้น มี3คนก็ถ้าคนหนึ่งจ่ายตังคนละ10,000นะ คนละพันคนละหมื่นเนี่ย3คนต่อวันนะ เนี่ยได้ละ 30,000 เห็นไหมบริจาคเงินอาจจะเฉลี่ยคนละ 2,000 อ่ะกูได้ละ 6,000 เป็นไงครับ ตั้งบูธสัก7วันก็คุ้มแล้วนะ 30,000 7วันก็ 200,000 กว่าเห็นไหมมันก็คุ้มแล้วอะครับค่าบูธมันคงไม่ถึงแสนหรอกมั้ง หรืออาจจะถึงอันนี้ก็แชร์กันได้นะแสดงว่าเกมตัวเลขอะที่ส่งพนักงานขายเนี่ยลงพื้นที่ใช่ไหมแล้วก็ คุยเจอหน้าลูกค้าให้เยอะที่สุดอะตามตัวเลขเนี้ยคือเอาให้มันถึงก่อนนะครับจะเป็นใครก็ช่างเถอะ แต่ก็ต้องมีทรงหน่อยนะอย่างการจะชวนคนมาทำหน้ามันก็คงไม่ได้ไปชวนซีซัวใช่ป่ะมันก็ต้องเน้นผู้หญิงไว้ก่อนที่ดูแบบดูมีอาชีพดูมีงานอ่ะ ดูน่าจะเริ่มทำงานอย่างเงี้ยไปชวนเด็กนักศึกษาเด็กแบบมัธยมมันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะล่ะเพราะงั้นเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่ เซลล์ก็จะพิถีพิถันหน่อยนะครับแต่ก็ต้องเจอได้วันละ100คนเห็นไหมก็คือแสดงว่าเป็นเกมตัวเลขนะครับ2ครับ ทำไมเขาถึงต้อง hard sell และโน้มน้าวเนาะและต้องการเซลล์ประเภทนั้นด้วยนะเซลล์ที่เก่งเรื่องนี้เซลล์ที่พูดน้อยเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าไปทำเลย นะครับเพราะว่าคุณต้องฝึกเยอะนะต้องแบบใช้เวลาในการแบบ โน้มน้าวเหมือนไอ้พวกคนที่พูดเก่งอ่ะคนที่ friendly อ่ะจะถนัดกว่านะครับ ก็ เพราะว่ามันไม่รู้จักกันมาก่อนถูกปะ การพูดจาแบบคุณพี่คุณพี่แบบสนใจบริจาคเงินให้กับเด็กยากไร้คือไอ้คำพูดสคริปต์พวกเนี้ยอย่างแรกนะครับมันต้องเป็นคนกล้าถูกไหมมันต้องเป็นคนกล้าแล้วก็เป็นคนที่ แบบ friendly อ่ะก็จะทำงานในส่วนนี้ได้ดีนะผมจะบอกว่าเซลล์สไตล์ hard sell อ่ะไม่ใช่ว่าไม่มีที่ยืนนะครับจริงๆก็ประสบความสำเร็จได้นะถ้าเกิดคุณกล้าด้วยแล้วคุณก็ ใช้การโน้มน้าวหว่านล้อมอ่ะให้มันเป็นแบบ เอาจุดแข็งคุณมาใช้นะครับเซลล์ที่อยู่ในหมวดเนี้ย ก็มีที่ยืนเหมือนกันนะครับเห็นไหมสังเกตว่าบุคลิกเขาแต่ละคนเนี่ยเขาอย่างน้อยเขาก็มีความกล้ากว่าไอ้พวกเซลล์เก็บทรงปะ เชื่อว่าบางคนเนี่ยมันเป็น key account เลยเว้ยคือเงินเดือนแม่งเยอะ แต่ให้มาทำเรื่องพวกนี้แม่งก็ทำไม่ได้หรอกป๊อต เห็นไหมแค่เรื่องใจแม่งก็ต่างแล้ว เคยเห็นเด็กเช็คกระจกปะไอ้เหี้ยคือขนาดเด็กเช็คกระจกนะเว้ยกูช่างแม่งอ่ะเอามาแปะหน้ามึงแม่งเลยเดี๋ยวกูได้ตังค์ละ20 บาท ถูกปะ คือแม่งโคตรจริงเลยอ่ะแบบ เรื่องได้ตังค์เนี่ยมันต้องกล้าก่อนเห็นปะพอคนมันกล้าเนี่ยมันก็ได้เงิน จะโดนด่าโดนหมัดอะไรช่างแม่งเหอะคือกูได้ละ20 บาทไฟแดงสมมติมันติดนานๆได้ป่ะ 2-3 นาทีเนี่ยกูได้20แล้ว1 ชั่วโมงมันติดกี่นาทีอะนึกภาพป่ะ เพราะงั้นเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยมันก็ไม่แย่เสมอไปเห็นไหมคือไอ้ความกล้ามันทำให้คนเรา มันได้ตังค์เว้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ฝากไว้ให้คิดนะครับว่าธุรกิจอ่ะมันอยู่ได้แล้วมันก็ยัง work อยู่นะครับแล้วก็นักขายประเภทที่มีความกล้าเนี่ยจะได้เปรียบมากนะครับมีความ friendly หรือเป็นคนพูดมากอ่ะเพราะมันต้องอาศัยแบบ การเจอคนแปลกหน้าไงนะครับ อันที่3ครับธุรกิจอยู่ได้เพราะว่าต้นทุนแทบไม่มีเลย คือรูปแบบธุรกิจเนี้ยมันไม่ได้ใช้เงินเยอะไง มันเป็นการเซลล์ที่ประหยัดกว่ายิงโฆษณา Facebook อีก ถูกไหมค่ากราฟิกค่าอะไรแม่งไม่ต้องทำ คือแหละมีทำบูธทำอะไรมันดูดีหน่อยแต่ว่าแบบมันไม่ต้องลงทุนเยอะอ่ะ อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวเซลล์อ่ะอยู่ได้ด้วยยอดขายของวันนั้นใช่ไหมคือเพราะงั้นค่าคอมอ่ะเซลล์อยากทำดิเพราะว่ามันค่าคอมเยอะแน่นอนนะครับ คือมันได้ตังค์อ่ะอย่างบริจาคเงินอ่ะได้ตังค์เลย ได้ตังค์เอาไปทำอะไร ก็เอาไป แบบเนี่ยครับจ่ายผลประโยชน์ของเซลล์ เหมือนขายประกันอ่ะคือมันก็ยังไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายใช่ปะ เพราะงั้นค่าคอมก็เลยสูงหน่อย นะครับ ดังนั้นสรุปให้3อย่างนะครับที่ธุรกิจ รูปแบบ hard sell แล้วกันนะผมใช้คำว่า hard sell แล้วก็เป็นรูปแบบที่ หลายๆคนเนี่ยชอบไปตั้งข้อสังเกตแบบรังเกียจนู่นนี่นั่นนะคือก็เข้าใจแหละคุณรำคาญไงแต่ผมจะบอกเลยว่า never die นะครับแล้วมันก็ work ด้วยแล้วก็ยังมีลูกค้าหลายคนที่เอาด้วยนะ อย่างคลินิกเนี่ยผมบอกเลยว่ามีคนชอบนะครับลูกค้าเนี่ยหลายคนนะบางคนแล้วกันนะบางคนชอบให้มีคนมาสนใจมีคนมาคุยด้วยใช่ไหมคือตังกูมีอยู่แล้วเว้ยมันคือความพอใจที่จะจ่ายนะครับส่วนในการแบบโดนหว่านล้อมที่ว่าแบบ อ่านในกระทู้นะที่แบบเฮ้ย จู่ๆรูดไปแล้ว 2-3 หมื่นอันนั้นแม่งคุณเลย คุณเป็นคนคุณมีอำนาจในการตัดสินใจอ่ะคุณก็ต้องแบบใช้ความคิดนิดนึงนะครับคือไอ้เรื่องซื้ออ่ะมันจะไปโทษก็ไม่ได้คือแบบเขาก็ไม่ได้มาหลอกนะ คือบริการถ้ามันเขียนไม่ชัดเจนอ่ะมันไม่ได้มาหลอกกันละครับหรือไอ้บริจาคตังอ่ะคุณก็ต้องยอมรับไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าให้คุณไปโอนเงินให้ยูนิเซฟเนี่ย คุณแม่งก็ไม่ทำถูกไหม หรือว่า ต่อให้โอนอ่ะคือเขาก็หน่วยงานไงมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนี่เอาตรงนะไม่ได้ไปเข้าข้างนะคือค่าใช้จ่ายอย่างโอ้โหมันต้องนั่งเครื่องบินไปสหรัฐไหมมันต้องแบบไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย คือมันแบบมีวิธีเยอะแยะมากมายถูกป่ะที่แบบเป็นค่าใช้จ่ายมันก็ต้องแบบ ปันให้กับ เซลล์ให้กับอะไรคนหาตังค์อ่ะมันก็ต้องทุกคนก็ได้ค่าแรงป่ะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันปกติมากนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับ คอนเทนต์นี้นะครับ หวังว่าจะเข้าใจระบบการขายมากขึ้นนะครับสำหรับธุรกิจที่ต้อง hard sell ครับ แล้วก็พบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คุณนี่แหละเซลล์ร้อยล้านนะครับ สวัสดีครับ